สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันพุธนะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่ เลือกมาฝากแฟนๆกัน 1 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในกลุ่ม A นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง นาโปลีนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนของกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับ ในกลุ่มนี้นาโปลีเล่นไปแล้ว 4 นัดนะครับพวกเขาชนะรวด มีอยู่ 12 แต้มนะครับนำลิเวอร์พูลอยู่ 3 แต้มนะครับ ในขณะที่กลาสโกว์เรนเจอร์เล่นไป 4 นัดเช่นเดียวกันนะครับ ปรากฏว่าแพ้รวดทั้ง 4 เกม ยิงได้ 1 ประตู แล้วก็เสียไปถึง 16 ประตูนะครับ วันนี้เรนเจอร์มาเยือนนาโปลีก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับ เจ้าถิ่นหากวันนี้ชนะก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์กลุ่มนี้ค่อนข้างสูงนะครับ โดยสภาพทีมของนาโปลีวันนี้นะครับ พวกเขาไม่มีอาเมียรามานีนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนทำให้วันนี้ฮวนเคซุสนะครับจะได้มาจับคู่กับ คิมมินแจนะครับกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ส่วนแนวรุกนะครับวันนี้เป็นเออร์วิงโลซาโน่นะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วก็วิชาควารัสเคเรียนะครับส่วนกลาสโกเรนเจอร์นะครับอย่างที่บอกเล่นรายการนี้แพ้รวดทุกนัดนะครับ <coughs> แล้วก็ยิงได้ประตูเดียวเสียโดยเฉลี่ยนัดละ 4 ลูกนะครับ วันนี้มีอันโตนิโอโคลักเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ3ตัวรุกก็จะมีสกอตอาร์ฟิลมาลิกทินมันแล้วก็แลนเคนนะครับดูชื่อชั้นกระดูกบอลแล้วก็ดูผลงานของเรนเจอร์เล่นในรอบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขายังห่างชั้นพอสมควรนะครับวันนี้มาเจอกับนาโปลีต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักนะครับนาโปลีได้เปรียบเหนือกว่าเยอะนะครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยเชื่อว่า2ประตูพวกเขายิงถึงนะครับสำหรับวันนี้กัดฟันเชียร์นาโปลีไปนะครับแม้ว่าเรทจะแพงหน่อยแต่เชื่อว่าวันนี้ นาโปลีไม่น่าจะพลาด3แต้มนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ